สับไม่เลี้ยง สื่อเกาหลีใต้ สวดยับ ทีมลูกยางหญิง เสียศักดิ์ศรีเอเชียอย่างสิ้นเชิงในเวลาเพียง สอง ปีหลังสร้างสถิติเลวร้ายครั้งแรก วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าภาพเดินทางถึงรอบรองชนะเลิศ และรอบจัดอันดับ อย่างไรก็ตามการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทัพตบลูกยางสาวเกาหลีใต้ ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โดยก่อนหน้านี้เข้าแข่งขันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาติดต่อกันถึง ยี่สิบ ครั้งทั้งที่ในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เลื่อนมาแข่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ด้วยซ้ำ จนทำให้สื่อเกาหลีใต้ รายงานข่าวว่าทีมได้เสียศักดิ์ศรีในเอเชียไปอย่างสิ้นเชิงในเวลาเพียงสองปี สำหรับวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ลงแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชียรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด พบอินเดียวันที่ ห้า กันยายนเวลา สิบสองนาฬิกาที่สนามแข่งขัน สอง เดอะมอลล์โคราช